สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบกับผมบ่าวอุบล พ่อแม่พี่น้องอาจสิสงสัยว่า อ้าว บ่าวอุบลมาถ่ายหยังให้เบิ่งเนาะครับ ให้เบิ่งความแห้งแล้งบ่ เพิ่นสิว่า บ่แม่นเด้พี่น้อง บ่าวอุบลพามานำหาแบ้พี่น้อง หรือแพะนั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งทุ่งนาพี่น้อง แพะบ่าวอุบลได้เสียไปเป็นเวลามื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ซุมเฒ่าแม่เพิ่นก็แยกขึ้นไปหาอีกฝั่งหนึ่ง บ่าวอุบลก็เลยมาหาอีกฝั่งนี้เนาะพี่น้อง บ่าวอุบลเลยถ่ายให้เบิ่ง เบิ่งความแห้งแล้ง แถวทุ่งนาบ่าวอุบลเนาะพี่น้อง หม่องนี้ที่บ่าวอุบลย่างลงมาเนาะพี่น้อง สิเห็นกองขี้งัวแล้วอยู่แรกนั่นก็สิเป็นถนนเถียงบ่าวอุบล แห้งแล้งพี่น้อง ที่บ่าวอุบลย่างลงมาซื่อนี่ เพราะว่ามีหนองน้ำเนาะพี่น้อง เพราะว่าปกติแล้วใกล้สิค่ำเพิ่น ลางเทื่อเพิ่นก็สิมาลงกินน้ำ นี่ก็จะเป็นหนองน้ำนะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอุบลสิเริ่มย่างลงไปทางใต้นะพี่น้อง ติดตามไปยาวๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอุบลสิถ่ายให้เบิ่งเป็นระยะเนาะครับ จักสิเห็นหรือบ่ล่ะพี่น้อง คันพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้ว บ่าวอุบลก็ฝากให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอุบลเนี่ยนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำยูทูบตามวิถีบ้านนอกเขานะครับ เมื่อยคักครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวอุบลก็กำลังจะย่างกลับเถียงนาเนาะพี่น้อง ย่างเลาะประมาณ 2 ชั่วโมงพี่น้อง บ่ทันมีวี่แววเลยครับ จักเพิ่นไปไส โอ้ย น้ำบ่าวอุบลก็เบิดพี่น้อง เมื่อยก็เมื่อย มื้อนี้บ่ทันเห็นฝูงแบ้จักฝูงพี่น้อง จักเพิ่นพากันไปหากินไสเนาะ เดี๋ยวบ่าวอุบลสิย่างไปเบิ่งพุ้นล่ะครับ ป่าเขียวๆ ต้นหน้าพุ้นล่ะ เพราะว่าตอนนี้มันก็บ่าย 3 แล้วเนาะ บ่าวอุบลเริ่มหาตั้งแต่เที่ยงครึ่งครับ ฝากติดตามผลงานนะครับ ยังบ่ทันเห็นอยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ฝูงงัวบ่าวอุบลเริ่มสิกลับมาแล้วเนาะ เพิ่นก็กลับมาคอกแล้วเนาะครับ แต่ว่าแบ้นติพี่น้อง แต่เพิ่นไปหากินไสเนาะ มันเหรอ แห้งแล้งครับพี่น้อง เบิ่งหญ้า ทุ่งนายามแล้ง เลี้ยงแบบไร่ทุ่งเนาะครับ ค่ำเพิ่นก็มาเองเพิ่น เฮาก็แค่ปล่อยเพิ่นไป ยังบ่ทันค่ำปานใดครับ เดี๋ยวค่ำจักหน่อยเพิ่นก็สิกลับคอกเอง บ่าวอุบลก็ได้ย่างมาไกลพอสมควรละ เมื่อยแฮงเลยพี่น้อง ยังบ่มีวี่แววเลยครับ ไปไสน้อ นี่เนาะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณใกล้สิ 6 โมงแลงแล้ว โอ้ย บ่าวอุบลไปนำมาพี่น้อง ไกลเติบครับ นะครับพี่น้อง ครับ นี่ก็เป็นผลงานที่เราไปตามหามื้อนี้เนาะครับ แทบสิเสียเวลาเบิดมื้อไปกับเพิ่นเนาะครับ บ่าวอุบลก็ไปนำหาแล้ว บ่าวอุบลก็บ่เห็นเนาะครับ ส่วนเฒ่าแม่บ่าวอุบลกับเพิ่นก็ไปนำหาหลายรอบก็บ่เห็นเนาะครับ เผอิญว่ามีคนขี่รถกายทางเนาะครับ เพิ่นเห็นมันกำลังหากินอยู่แคมทาง เพิ่นเลยแวะเข้ามาเถียงมาบอกว่าเห็นแพะอยู่เนาะครับ แม่บ่าวอุบลเพิ่นก็เลยฟ้าวซ้อนรถมอเตอร์ไซค์กับคนที่เพิ่นเห็นเนาะครับ แม่บ่าวอุบลเลยไปไล่มาฮอด มาฮอดเพิ่นก็มานอนพักเลยเนาะครับ สภาพคือสิเมื่อยแฮง บ่าวอุบลก็เลยดึงมาขังไว้ที่คอกเนาะครับ บ่าวอุบลก็สิได้ขังไว้ให้เพิ่นอยู่เนาะครับ ก็สิได้ล่ามไว้แน่เนาะครับ บ่ซั้นก็บ่ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นจะแอบหายไปอีกเนาะครับ ครับ ถ้าเข้ามาชมแล้วจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอุบลเพื่อเป็นกำลังใจแหน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวอุบลก็จะปิดท้ายคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ